ฮะแม่สาจะมีเงินเข้าบัญชีอีกแล้วไหลทนไม่ได้ เงินจากไหนอะน้องแซนแต่ว่าแม่สาขายผ้านะเงินเข้าอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็เข้า เมื่อวานพาไอ้ดิ้งอะเออ น้าไหลคะช่างเบิร์ดสวัสดีค่ะ น้าไหลคะเมื่อวานน่ะแม่สาพาหลานน้อยพาหลานดิ้ง ไปเอาทองไป ไปเพิ่มน้ำหนักนะน้องจะมีน้องจะมีแหวนเล็กๆแหวนครึ่งสลึงที่พี่พี่ เอฟ ซี ให้ของวันเกิดมานะรวมกันได้ห้าพันแม่สาก็กดดันน้องให้ซื้อทองแหวนน่ะ ของข่อยส่งมายังเนี่ยกำลังสิส่งแม่อันดา กำลังสิส่ง ฮะฟังไหลแล้วคันแค้ว ไม่อยากเป็นแป้งสีฟันนะเจ็ด <laughs> นะเมื่อวานนะคะแม่อันดาน้องจะมีแหวนแหวนครึ่งสลึงแล้วก็มีสร้อยข้อมืออ่ะสลึงหนึ่งกับสองสลึงแล้วทีนี้นางอยากได้บาทหนึ่ง แต่ว่าพอไปรวมแล้วตีราคาให้ร้านตีราคาให้อยู่ที่สามหมื่นสองพันสี่ร้อยนะอยู่ที่สามหมื่นสองพันสี่ร้อยทีนี้แม่สาก็เลย มา เดี๋ยวแม่จะรับซื้อไว้เองเพราะร้านร้านทองมันกดราคาเขาตีราคาให้แล้วเดี๋ยวแม่รับซื้อไว้แล้วหนูเอาตังค์แม่เนี่ย ไปซื้อทองหนึ่งบาทนะหนูเอาเงินแม่ไปซื้อทองหนึ่งบาทเอาไปซื้อไอ้เนี่ย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้อยข้อมืออะ ไปซื้อทองหนึ่งบาททีนี้ แม่ก็กลับมาถึงบ้านแม่ก็ทำแบบนี้นี่อันนี้นะดิ้งต้องเก็บตังค์นะมาซื้อคืนนะ นะ มาซื้อคืนเส้นนี้ดิ้งซื้อกี่บาทเส้นนี้ดิ้งซื้อกี่บาทแหวนดิ้งซื้อกี่บาทเพราะฉะนั้นรีบรวบรวมเงินรีบออมเงินแล้วก็ เอามาซื้อคืน ฮะไปเพิ่มให้ไหลแน่ยังบ่เต็มอู้ไอ้ไหลนี่ต้องสร้างใหม่ตั้งแต่แรกเลยไหลรู้จักเก็บเงินไหม เก็บเงินเก็บทองนะไหลรู้จักเก็บเงินเก็บทองไหมสดิ้งอ่ะ เขามีตอนนี้เขามีเส้นหนึ่งบาทเขามีตรงนี้เส้นหนึ่งบาทนะสดิ้งนะแต่ว่าสร้อยแม่ซื้อให้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีอยู่มสองนะซื้อให้เป็นของขวัญที่เขาสอบได้อะนะเขาสอบได้ที่เท่าไหร่นะ ได้ติดอันดับที่ที่เก้าของร้อยหกสิบเจ็ดคนของมสองหรืออะไรนี่แหละตอนนั้นน่ะ นั่นแหละก็เลยซื้อให้ตอนนู้นเรียนเก่งเรียนเก่งเป็นเด็กเรียนเก่ง ตอนนี้น้องเก็บตังค์เก็บ เก็บสร้อยไว้แล้วทีนี้แม่สาบอกน้องว่าถ้าน้องเก็บได้อีกนะสะสมไว้เรื่อยๆนะเอ่อเจ้าตัวสลึงหนึ่งมันจะอยู่ที่หมื่นนิดๆนะเจ้าตัวสลึงหนึ่งมันจะอยู่ที่หมื่นนิดๆถ้าเก็บตังค์ได้ก็มาไถไปเก็บตังค์ได้พอชิ้นไหนก็มาถ่ายไปมาถ่ายไปเมื่อวานพอดีมีนักศึกษาเอาแหวนมาขายพอดีค่ะแม่อันดา ตอนที่ดิ้งกำลังเลือกอยู่นักศึกษาสองคนเอาแหวนมาขายน่าจะไม่มีตังค์ไปโรงเรียน <laughs> อยากได้อยากได้ เธอต้องไปซื้อที่ร้านเพราะว่านี้เป็นของไอ้ดิ้งไงเป็นของไอ้ดิ้งแล้วแม่สาจะขายให้เท่าราคาเดิมนะตอนนี้ทองมันก็ขึ้นนะทองมันก็ขึ้น แม่สาจะขายให้ดิ้งเท่าราคาเดิมเท่าราคาที่น้องซื้อมาตอนแรกอะนะซื้อมาตอนแรกตอนก็ตอนนั้นมัน ก็แพงอยู่นะสี่หมื่นแล้วแหละตอนนั้นบาทนึงก็สี่หมื่นแล้วแหละ ก็จะให้ดิ้งพยายามเก็บตังค์แล้วมาซื้อคืนทีละชิ้นซื้อคืนทีละชิ้นอยากให้เขามีกำลังใจนักศึกษาเอาทองมาขายพอดีเมื่อวานเอาแหวนวงนึงมาขายก็เลยบอกดิ้งดูว่าดิ้งเห็นไหม เนี่ย เวลาจำเป็นนะเวลาจำเป็นเห็นไหมเขาเอามาขายเขาไม่มีตังค์ไปโรงเรียนแล้วเขาพอเขาขายแล้วไม่ต้องไปเครียดกับว่าเออไม่มีเงินไปโรงเรียนตั้งใจเรียนอย่างเดียวก็พอ นี่แหละเหตุผลที่ว่าแม่ทำไมแม่ให้เก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยทำไมให้เก็บทีละชิ้นสองชิ้นครึ่งสลึงก็ให้เก็บสองสลึงก็ให้เก็บหนึ่งสลึงก็เก็บมีตังค์เท่าไหร่ให้ไปซื้อไว้ทีละเล็กทีละน้อยทีละอันสองอันถึงแม้ว่าตอนขายราคามันจะลดไปบ้างพันหนึ่งเจ็ดร้อยแปดร้อยหรือว่าสองพันถ้าชิ้นบาทหนึ่งขึ้นไปมันก็จะประมาณสองพันนะมันจะหายไปประมาณสองพัน ถึงแม้ว่าเงินสองพันมันจะหายไปอ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนเราเก็บตังค์สี่หมื่นไว้หรอกว่าดิ้งเอฟของเก่งเอฟกระโปรงกระโปรงเหี่ยน ฮะคิดไม่ต้องวางช่องแม่อันดาจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่อันดา ป้ามนหวัดดีค่ะพี่นัทหวัดดีค่ะโอ้โหตุ๊กแกร้องแล้วพี่ไม่มาตั้งนานน่ะ เก็บทองมันดีกว่าเก็บตังค์ใช่ค่ะแล้วเด็กค่ะแม่อันดาเด็กอะนะเวลาเขามีตังค์ในบัญชีก็จะเอฟนู่นเอฟนี่ <laughs> เวลาเขามีตังค์ในบัญชีเขาก็จะเอฟของไปเรื่อยเขาจะรู้สึกว่าเออเงินที่เขามีมันเยอะเงินสองหมื่นนี่มันเยอะแล้วนะแล้วก็เจียดไปซื้อนั่นเจียดไปซื้อนี่ เงินเขาละลายไปเขาเก็บตังค์ได้รอบละสองหมื่นนี่หลายรอบนะคะแล้วมันก็ละลายไปเหลือแค่สามสี่พันนะ พี่กรณ์สวัสดีค่ะ แม่สาก็เลยต้องสอนว่าเห็นไหม ดิ้งเก็บเงินได้สองหมื่นแล้วมันหายไปไหนอะเหลือแค่สี่ห้าพันบางครั้งเหลือหกพันบางครั้งเหลือแปดพัน เห็นเห็นแล้วใช่ไหมว่าเงินอะมันหายไปได้เงินมันละลายไปได้อย่างน้อยเราซื้อทองอะทองหนึ่งบาทเวลาเราเอาไปขายมันอาจจะอันอาจจะหายแค่อย่างมากก็สองพันค่ะมันจะลดราคาอย่างมากก็คือสองพันแต่ถ้าเรายังไม่ได้เดือดร้อนก็เก็บไว้นั่นแหละเก็บไว้นั่นแหละ ก็จะสอนน้องแบบนี้ นะเวลาฉุกเฉินอะไรมามันไม่เหมือนขายอย่างอื่นนะขายทองวิ่งไปที่ร้านขายได้เลย เมื่อวานเขาตีราคาให้น้อยนะเมื่อวานน่ะแต่ว่าทองยังไม่ถึงบาทนะ แม่พูดแบบนี้เดี๋ยวไหลก็อิจฉาอีกแม่สาเคยบอกน้องชายเหมือนกันนะว่าเงินจากช่อง YouTube ที่ได้มานะอย่างน้อยให้ไปซื้อแหวนไว้อาทิตย์ไอเดือนละวงนะจ้าแจ๊ดขอบคุณค่ะ อย่างน้อยให้ไปซื้อแหวนไว้เดือนละวงนะ วงละสลึงนะเดือนหนึ่งให้ซื้อแหวนไว้หนึ่งสลึงหนึ่งสลึงก็ประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะหนึ่งสลึงประมาณหนึ่งหมื่นบาทน่ะเราหาเงินได้ตั้งมากเก็บไว้แหวนเดือนละวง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 เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นน่ะนะ เก็บไว้เลยเดือนละหมื่นรายได้เรามันไม่ใช่ว่ามาจากตรงนั้นที่เดียวโรงสีเนี่ยนะโรงสีสีข้าวขายรำนะสีข้าวหนึ่งวันอย่างอันนี้ก็ได้นะรำกระสอบละร้อยหนึ่งนะ ข้าวกระสอบละห้าบาทสีไปสีไปโน่นนั่นนี่ไปมันก็จะเป็นรายจ่ายในครอบครัวที่มันมันช่วย ไม่ให้รายได้สิ้นเดือนที่เราได้มามันหมดไปอย่างแบบ แบบนั้นอ่ะ คือมันมันเหมือนกับว่ามันมีตัวเสริมอยู่นะ ถ้าเราประหยัดใช้ ถ้าเราค่อยๆเก็บไปด้วย ประหยัดใช้ไปด้วย มันก็จะมีเหลือ นะ <laughs> บอกน้องดิ้งดูนั่นแหละตัวอย่างแก่ตัวไปจะเหลือ <laughs> นี่มันอาจจะไข่ฟอด้วยน้องแซนมันอาจจะไม่เหลือก็ได้นะ เห็นไหมเงินสามล้านของไหลไปไหนคะ เงินสามล้านของน้องไปไหนนะ ก็จะเหลือแต่เงา ก็จะเหลือแต่น้ำลายที่พูดออกมาโดยไม่มีใครเชื่อ แต่เงินของพี่ดิ้งอยู่นะ เงินของพี่ดิ้งยังอยู่ ยังอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงข้อมือพี่ดิ้งเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าสร้อยข้อมือสี่หมื่นนะบาทหนึ่งเนี่ยสี่หมื่นสร้อยข้อมือสี่หมื่นนะบาทหนึ่งนี่นะ มันอาจจะมาจากเงินหกเจ็ดหมื่นที่ดิ้งก็ใช้จ่ายไปบ้างละลายไปบ้างอะไรไปบ้างอย่างน้อยมันก็เหลืออยู่ตรงนี้สี่หมื่นมันไม่ได้หายไปซะทั้งหมด มันก็ยังอยู่นะแม่สาก็จะสอนให้น้องเก็บ แม้ว่าบางครั้งสลึงหนึ่งแม่ก็เติมไปซะพันสองพันนะไอตัวห้าสิบสตางค์อ่ะตัวสองสลึงแม่สาก็เติมให้น้องไปเท่าไหร่นะแปดพันหรืออะไรนี่แหละก็เติมให้ไปค่ะ ให้เขามีไว้เรื่อยๆสะสมไว้เรื่อยๆเขามีกำลังใจนะเขาจะได้อยากกินอยากอยากมีอยากเก็บจะได้อยากมี แต่ไม่ใช่ว่าพออายุดิ้งสักสามสิบปีไปสามสิบแปดปี พอดิ้งได้อายุสามสิบแปดปี ดิ้งก็มีช่องไลฟ์สดแล้วมาไลฟ์สดว่าเออตอนที่ฉันอยู่มห้านี่นะฉันมีเงินสามล้านนะฉันมีเงินสามล้านนะแต่สามล้านจากไหนไม่รู้ก็ใช้ไปหมดแล้วเงินสามล้านของดิ้งตอนอยู่มห้าเนี่ยดิ้งจ่ายไปหมดแล้วไม่รู้หรอกมันอยู่ไหนอย่างน้อยๆก็ยังยังอย่างน้อยๆก็ยังมีหลักฐานให้เห็นอยู่ว่าเออมีได้นี้เหลืออันนี้นะอันนี้สอนให้เก็บนะสอนดิ้งสอนดิ้งให้รู้จักเก็บตังค่ะเด็กอะบอกง่ายแม่สาเป็นคนขี้งกก็เลยต้องให้ลูกเก็บตังค์